เออ เออฮะ อ้าว ท่องอีกหนึ่งรอบ อ่ะเริ่มฝั่งไหนก่อนดีเดี๋ยวครูปอดูก่อนว่าฝั่งไหนเสียงดังจะเริ่มจากฝั่งนั้นก่อน เออ เอาฝั่งนี้ อ่ะฝั่งนี้อมมะนาวไว้ลูกเดี๋ยวครูปอจะให้ฝั่งนี้ท่องก่อนแต่รอบนี้จะไม่มีการแข่งกัน เออเพราะว่าครูปอจะให้ฝั่งนี้เลือกเพลงแต่ถ้าฝั่งนี้เสียงดัง รอบต่อไปครูปอถึงจะให้เลือกโอเคไหมคะ อ่า พร้อมหรือยัง อ่าหน้ามาเร็ว หันหน้ามาเร็ว พร้อมหรือยังหนึ่งหันหน้ามาก่อนครับหนึ่งเออถ้าใครไม่ฟังครูปอบอกว่ายังไงคะ
ไม่ต้องดูเพลง
เออไม่ให้เลือกเพลงเลยนั่งเร็วลูก ถ้านักเรียนร้องเพลงได้นักเรียนก็จะกดได้เลย หนึ่งสองสามได้ โด สองสามสี่ ดังๆ ต่อไปโดโดโด ยาว เอามา เงียบเอาอีกรอบหนึ่ง อ้าวทีนี้ช่วยกันดีกว่า เออ ฝั่งนี้ช่วยเพื่อนด้วยนะคะ เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสามไป สองสามไป สามโดโดโด